สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมสมพาน สัจวันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่หน้าวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนะครับเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะพามาดูสถานีรถไฟฟ้า BTS ที่จะเปิดใหม่วันที่สี่นี้ครับ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เขาจะเปิดสถานีนี้ครับ เป็นสถานีปลายทางสถานีวัดพระศรีมหาธาตุ ก็จะเปิดเพิ่มอีกสี่สถานีนะครับ มาจากนู่นเลยจากห้าแยกลาดพร้าวมอเกษตร แล้วก็ ผ่านลาดสิบเอ็ด แล้วก็มาที่นี่ครับ สถานีปลายทางจะเป็น สถานีวัดพระศรีมหาธาตุเริ่มจากวันที่สี่มิถุนายนนี้ครับ แต่วันนี้เรามาเดินดูข้างล่างก่อน นี่ครับสกายวอล์ก สกายวอล์กนี่จะเริ่มมาจากหน้าวัดพระศรีเลย ที่เห็นเขียวๆนั่นคือลิฟต์นะครับ สกายวอล์กยาวมาถึงนู่นเลย ยาวจากหน้าวัดพระศรี ไปถึงตัวสถานีเลยที่อยู่วงเวียน ห้าแยกหลักสี่เก่าครับ นี่ครับ ที่กำลังก่อสร้างอยู่นะ แต่ผมไม่รู้เขาเปิดให้ขึ้นไปยังนะ น่าจะยังนะครับ เพราะว่า สถานียังไม่เปิด วันนี้เราก็จะมาเดินอยู่ข้างล่างนี่แหละครับ ไม่ได้ขึ้นไปไหนหรอก ก็เดินมาเดินดูเฉยๆว่า สถานีเขามีความพร้อมแค่ไหนที่จะเปิดให้บริการวันที่สี่นี้ครับ แต่วันนี้นะวันที่สามสิบพฤษภาคม ก็มีข่าวนะว่าเขาเชิญสื่อมวลชนมา ร่วมเดินรถนะครับ เพื่อที่จะมาทดลองมาที่สถานีนี้นะครับ สื่อมวลชนมาในวันนี้ แต่เขาก็คงไม่ได้เชิญเรานะ <laughs> เดี๋ยวดูก่อนครับ นี่คือตัวสถานีวัดพระศรีมหาธาตุครับ ความพร้อมก็คือ น่าจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วเขาก็เปิดเดินรถมาแล้วนะ เปิดเดินเป็น เปิดเดินรถเสมือนจริงก็คือ เดินรถเหมือนกับปกตินี่แหละ แต่จะไม่มีผู้โดยสาร <coughs> นี่ทางขึ้นเขายังไม่ให้ขึ้นนะครับ สถานีวัดพระศรีมหาธาตุ บางเขนตรงบริเวณวงเวียนหลักสี่เดิมครับ ก็เขาย้ายอนุสาวรีย์ รัฐธรรมนูญออกไปไหน ผมก็ ไม่รู้นะเขาเอาไปไว้ไหนเหมือนกันตอนนี้ นี่คือตัวสถานีครับ แต่ตัวชานชาลาจะไม่อยู่ตรงนี้นะ ชานชาลาจะอยู่อีก เลยไปอีกนิดนึง ตรงบริเวณที่ ค่อม สะพาน ข้ามแยก บริเวณวงเวียนหลักสี่เดิมตรงนี้ครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณชานชาลาครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่าฝั่งนี้อาจจะมองมันยังไม่เห็นตัวรถ เขามีรถวิ่งเข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งเป็นการทดลองเดินรถเสมือนจริง ก็คือเดินเหมือนจริงทุกอย่าง เพียงแต่ไม่มีผู้โดยสารเท่านั้นเอง ผู้โดยสารจะเริ่มใช้บริการได้ในวันที่สี่นะครับ สี่มิถุนายน แต่วันนี้เรามาเดินดูข้างล่างก่อน ว่า ความพร้อมของ BTS สายสีเขียวเส้นนี้ มีความพร้อมแค่ไหนครับนี่ครับทางขึ้น ก็ยังไม่เปิดครับเขาบอกว่าสถานียังไม่เปิดให้บริการนะครับที่นี่ เราก็มาดูคร่าวๆก่อนครับวันที่สี่เราได้ขึ้นครับ สถานีวัดพระศรีมหาธาตุที่จะเปิดเพิ่มอีกสี่สถานีครับ ครับและนี่ก็อีกคืออีกฝั่งหนึ่งนะครับของตัวชานชาลาที่จะมีรถวิ่งเข้ามานะครับแล้วก็มาสิ้นสุดให้บริการที่นี่ แล้วก็รถก็จะวิ่งกลับไปทางด้านกรมป่าไม้ทางด้านสถานีฝั่งโน้นนะครับฝั่งลาดพร้าว ฝั่งโน้นก็คือจะไปทางด้านสะพานใหม่นะครับ แต่ทางนั้นก็ยังไม่เปิดให้บริการครับ นะครับเห็นขบวนรถวิ่งเข้ามาไหมครับ ชานชาลาฝั่งนี้จะเป็นขบวนรถวิ่งเข้ามา สิ้นสุดให้บริการที่นี่นะครับแล้วก็ รถก็จะวิ่งกลับไปทางด้านเคหะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้เราจะเห็นตัวขบวนรถวิ่งเข้ามาเป็นการทดลองวิ่งนะครับทดลองวิ่งเสมือนจริงก็คือ วิ่งเหมือนจริงนี่แหละแต่ไม่มีผู้โดยสารครับ ตรงนี้คือเราอยู่ฝั่งสน.บางเขนนะครับที่เราจะเห็นตัวรถอยู่ทางด้านนี้ นี่รถยังจอดอยู่ที่ชานชาลาของสถานีครับ เดี๋ยวรถก็จะวิ่งกลับไปนะครับ สถานี วัดพระศรีมหาธาตุครับ เดี๋ยววันที่สี่เราจะขึ้นไปดูบรรยากาศด้านบนนู้นครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง มองลงมาจะเห็นอะไรบ้าง เดี๋ยววันที่สี่เราจะพามาดูครับอีกทีหนึ่ง แต่วันนี้เราเดินอยู่ข้างล่างก่อนครับ เนื่องจากสถานียังไม่เสร็จยังไม่พร้อมเปิดให้บริการครับ ความจริงก็พร้อมแหละครับเพราะว่าเขามีการทดลองวิ่งแล้วก็ ให้สื่อมวลชนเข้ามาได้ทดลองนั่งแล้ว แต่ประชาชนทั่วไปยังขึ้นไม่ได้ครับ สถานีวัดพระศรีมหาธาตุนะครับที่บางเขนครับ ถ้าท่านใดที่จะมางานที่วัดพระศรีก็สามารถขึ้นรถไฟฟ้า BTS มาได้เลยนะครับ เพื่อความสะดวกครับเพราะว่าที่จอดรถก็รู้สึกจะหายากหน่อย แล้วก็งานที่วัดก็มีบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ตัวรถวิ่งออกจากสถานีที่จะไปสู่ ทางด้านลาบสิบเอ็ดแล้วก็ กรมป่าไม้ทางด้านนู้นครับ วันนี้อยู่กับผมสมพานสัจวันนะครับขอบคุณนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์นะครับใครคอมเมนต์ผมตอบทุกคอมเมนต์ครับ ไม่เชื่อลองคอมเมนต์ครับ <laughs> วันนี้ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวดูรถวิ่งเข้าสถานีแล้วลากันตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวเจอกันอีกที วันสถานีเปิดวันที่สี่นะครับ จะพามาดูบรรยากาศด้านบนครับ ว่าจะมองเห็นวิวทิวทัศน์ของสถานี วัดพระศรีมหาธาตุเป็นอย่างไรบ้างครับ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ